เอาอีกทิ้งนาง
เอาลูกบ่หามเอาลูกบ่
เอา
ใส่ก็โอ้ยใส่เสื้อปีนนี่บ้านนี่ บ่ติเพิ่นเอาจับดีๆ
แม่ใส่
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สุคน เบิดสุหม่องสุบอนสบายดีป๋าโสเนาะ สบายดีแม่ไพรินอุ่นเรือนเนาะ อยู่พุ่นแหละฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ ให้เพิ่นคือเก่าเนาะ ตาบ่ได้แน่นในรถนี่ก็ดี อ่าพอดีว่าเพิ่นมาแหละพี่น้องเอ้ยทางป๋าโสเนาะจังหวัดชลบุรีแหละ เพิ่นมาเยี่ยมยาม คนทุกข์คนยากแหละคนที่เพิ่นนี่ให้บ่าวลาวพาเพลินนี่เป็นสะพานบุญให้นั่นล่ะ วันก่อนนี่เพิ่นได้มา เนาะลงมา เบิ่งมาเยี่ยมยามโดยตนเองนั่นแหละก็มาช่วยเหลือแหละเพิ่นก็ซื้อ อ่าขนมนมเนยข้าวสารบ่แม่นขนมนมเนยแล้วก็มาม่าปลากระป๋องนั่นแหละเนาะอืมเขาออกไปฮอดข้าวสารเลยแต่นี่นะคือข้าวสารนี่ ตอนนี้นะคือเอาข้าวสารมาพี่น้องเอ้ย เนาะข้าวสารหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโล ทางเข้ามานี่ก็บ่ได้เว้า ปูนมาแล้วแม่กับลูกเพิ่น เนาะ
เดี๋ยวได้สิได้พลมวะ
ผู้
ใครก็ตายละ
คือบ่ได้ใส่อองกันมาแล้วแม่กับลูกหัวยำๆมาลูกสาวก็ได้ ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นให้เพิ่นให้บ่าวลาวพาเพลินเนาะเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย ขอให้เพิ่น อ่าเอาสบายดี
โดยสบายด
มาทางใดเกาะ
ี เข่งช่าง
คือว่าตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งบ่คือบ่ค่อยอยู่เฮือนอยู่ซ่านไปพาลูกเข้าห่ม
ลูก ลูกพาปะลูกให้
ลูกให้แล้วพาไปเล่น
แม่
โอ้
ต้องไม่คงไป
ลูกให้ว่าซั่น
โดย
ดาวเรื่องให้อยากไปเล่นบ่
แม่
มันเคยไปเนาะมันมีหมู่บ่อยู่ฮะ
มีแต่แม่ช่าง
บ่แล้วหมู่เด็กน้อยนะมีคือกันบ่
มีแต่ลูกชายแล้วดิ
ปาไปขึ้นเทิง
เอาอีกทิ้งนาง
เอาลูกบ่หามเอาลูกบ่
เอา
ใส่ก็โอ้ยใส่เสื้อปีนนี่บ้านนี่ บ่ติเพิ่นเอาจับดีๆ
แม่ใส่
ตั้งไว้เฮิงหลาย รถกระล่มบาดนี่ ไข่แตกกระจุยกระจายเลย เบิ่ง นี่ไม่ให้ก่อนหน่อยนึงเอาสบายดีนี่
โดยสบายดี
โดยโดยเอาไปยกซอยกันนี่ กระสอบข้าวนี่เห็นอยู่บ่ ล่มปางงางอยู่โอ้ มีแนวแตกนะของใดนี่ ยกขึ้นแล้วเนาะอ่าหนึ่งสองสาม อึ๊บ เออ อ้าวดาวเรือง ตอนที่กินบัดนี้ ยังแตกวะหัวกันหนอกบ่ แตกอีกแล้วเพราะ
จนแว่นหมวกกันน็อกที่
โอ้ ที่จะเป็น
โอ้ ไข่วะจัก ไข่แตกวะจัก ไข่ไข่ต้องใช้ไข่ ต้องใช้ไข่แตกเบิ่งด้วยซิงเบิ่งดู เบิ่งดูแกเบิ่งดูฮะ แตกยังหน่วยโหนายาไปแกอยู่ผู้
พูดไป
อ่ะ
แม่นน่ะ
เออยาไปแกอยู่ ยาไปแกยาไปแกยาไปแก บอกกิน แตกยังหน่วย
แล้ว
มันสั่นได้ว่าแตกเลย
บ่น่าเลย
หนู
ได้กินยังไปเล่นเทียงสั่งเนี่ย
ปลาแห้งถือตู้ ถือให้ตู้
อ๋อ ก็ได้ปลาลายปะ
เพิ่นเอาให้ไง
ได้เป็นไฮผู้
เพิ่นเอาให้อยู่ห้าวแน่อยู่เอื้อยแน่
อ๋อ
พอพออีก
แตกยังหน่วย
เอ๊ะ
เจ้าหากว่าเอาน้ำข่อยจากเถื่อนะมันก็แตกแล้วมันล่ม
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ดินมันล่มเด้มันก็เลยล่ม
อืม
เนาะดาวเรือง กระสร้างดอกไข่แตกเนาะตีนมันสิล่มป่องนะ
ไข่แตกไข่แตก
อืม อืม
ใส่เบิ่งฮะ จังหน่วย
จังได๋
โอ้ย แตกหน่วยเดียว นับมึงดูหาจังหน่วยมีจังหน่วย
ไข่แตก แต่อุ้ยสาวเนี่ยก็
เออเออเบิ่ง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 นี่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 
สาวสิบปลายหน่วย
นี่นี่ นี่หน่วยนี่ นี่นี่เออเออนี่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 เอามือจับเบิ่งนี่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 
อันนี้ฮะ
เออนั่นน่ะ
แตกเบอร์แตกที่ตัวนี้
นี่นี่ตัวนี้เด้อนี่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 เอามือเบิ่ง
แต่ก็เอาต้อง
เจอ ตัวใดมันน่ะนะเจ้าก็กินก่อนเด้อ
อืม
กินก่อนได้ตัวใดมันวะมันบุ้ม
ได้นะ
มันได้ของเล่นใหม่เลย ขึ้นไปเล่นในกระสอบเขาเลย
อืมไปจริง ขึ้นแล้วพวก
พากันกินข้าวยังสามมื้อเช้า
ปิ้งปลาแล้ว
ฮะ
ปิ้งปลาปิ้งปลาอันน่ะ
ปิ้งปลาน่ะ สิกินข้าวเช้าบ่หรือกินข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเนี่ย
กระเทียมขึ้นเขากิน
ฮะ เมียกินข้าวเช้าผัวกินข้าวเที่ยง สรุปบ่ได้กินข้าวนำกันบ่นี่
เอออีอันนี้ให้ไปเออก็ไป
คนกิน
เออ
กินแต่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ยังพันกิน
กินข้าว กินข้าวคนละเวลาอีก
แม่ ช่อ
อันนี้ดังไฟไว้เห็นยังมันหมอดบ่เลยได้ไฟ แต่จุในแม่ไฟนะ
นี่ขึ้นนะล่ะ
ตกเลยลูกตกเลย ตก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 เที่ยวเด้อ
โอ้เขาค้างปลาไว้ให้อีกเนาะฮะเนาะ
ปลาดุกปลาขอสามตัว
ก่อสามโต เห็นบ่ปลาขอสามโตน่ะ
เพิ่นเอา เพิ่นเอาให้
ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ปลาขอ
แต่น้อยจีบ่
ตัวน้อยและปลาขอจากปตีนปตีนเลย
บ่มือบ่ตีนน่ะ
เออ
พี่
ส่องเบิ่งอันนี้ก็ดี
เออ โอ้
ดีใจอยู่เด็กเขานี่
โดยดีใจ
ดีใจบ่
โดย
ต้มยังก่อนน่ะ
ต้มปลาให้ก่อนลูกอ่า
ป้า
อืม ต้มปลายังป้อนลูกนะ
ไง ข้อน้อย
ปลาขอน้อย
มาพี่ลูก
ระวังเด้อป้อนลูก
ของเราได้
เอากากไว้ป้อนมันเด้อไปไปขึ้นไปขึ้นไป เอากางไว้กางปลาไปลูกกินเด้อ ตาสวดเอาเด้อ บ่ได้เห็นดอก
โดย
พ่อกับแม่ฮะ นี่แหละพี่น้องก็คือภารกิจของเราเนาะ เช็ดน้ำลายให้ลูกนะ
เช็ดให้มือเปื้อน
ผ่าหาเอาผ่าหา
เจ๊มาชิโป่ง
สอบหนึ่งนี่กินได้ยังมื้อสองผัวเมียสามมันพอลูกนะ ห้าสิบโลนะ ประมาณ
อ่าสิประมาณนี้ได้อยู่
เหาะอยู่เกี่ยวข้าวไปจัก
หอนเกี่ยวเขาด้วยเอ็ดสิบสองอืม
เกี่ยวข้าวบ่
โดย แขกมาเมื่อก็ช่วย ฮ่า อืม โอ้มันขึ้นได้ ว่ามันขึ้นได้แล้วโห
กินข้าวเกี่ยวข้าวอ่ะ จักอีหยังแตกปุโรปุเปี้ยเลยนั่นน่ะ
เจ้าอันนั้นเป็นรถน้องอยู่ในพี่จ๊ะ
ไปล้างมือก่อน
ตกลูกตกได้ ขึ้นเป้าเข้ามานี่
อืมไปเฉย เฉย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 น้องเชื่อมือ เฉยเฉยกระโปรง กระโปรงกระโปรงมือที่ไม่ใช่หรอ
หลายเถื่อเด้อ
เอาไว้
ตกได้ตกตกได้
นี่
แม่แม่อย่าตายอย่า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 
ไปเอาไปเบิ่งเบิ่ง มันอยากเล่นของนั่นน่ะเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นปั๊บเข้า
นี่ว่าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่นี่ให้มันดีให้มันได้
ป๋าโสป๋าโสป๋าโส ป๋าโส
อันนี้เงินส่วนที่เหลือก็สามแสนห้า เก่าก็สอแปดแสน
ป้า
เหลือไปเสียเงินนี่ จับจับลองดูหาจับทั้งผัวทั้งเมียนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกล้องนำ แล้วก็เห็นกระสอบข้าวนำแน่ ใส่เอาเอาเอา เดี๋ยวมาผีสิง
เอาอีนางไปคุณ
เอาโอเค ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ป๋าโสกับคุณไพลินอุ่นเรือน
ป๋าโสไพลิน
ป๋าโสไพลินอุ่นเรือน
คุณไพลิน
อุ่นไพลิน
แม่ไพลินก็ว่าไปโลด
อุ่นไพลินอุ่นเรือน
แม่ไพลิน
แม่ไพลินอุ่นเรือน
แม่น
ขอบบุญขอบคุณ บุญแพลิน
ไพลิน
อุ่นเรือนป๋าโส
ฮะ
มีข้าวห้าสิบโล
กับเงินสามแสนห้า
กับเงินสามแสนหากับไข่เต๊ะหนึ่ง
ไข่แตะหนึ่ง
ขอบบุญขอบคุณ
คุณไพลินกับป๋าโส
ค่ะ ขอบบุญขอบคุณ แม่
ไพลิน
ไพลินอุ่นเลิน ป๋าโส
แม่นจังหวัดชลบุรีเนาะ
โดยชลบุรี
ดีใจอยู่บ่นี่
โดยดีดีใจเขามาเขาเขา
ของสำคัญบ่นี่นะ
แมน
โทรไปมีแต่ว่าของสำคัญของสำคัญ
ของ ของของสำคัญเด็กน้อยบ่มีข้าวกิน
สำคัญที่สุดเข้า
เอ้าบ่ว่าแต่เด็กน้อยและผู้ใหญ่ก็คือกันนั่นแหละ
แม่น
ผู้ใหญ่ก็ก็ อดพวกก็ได้อยู่ก็ได้มากินกัน
เนาะ
แม่น
อดได้อยู่จักสี่ห้ามื้อก็ได้เนาะ
แม่น
แม่น
<laughs> สิบ่ตายก่อนเนาะโอ้จักสี่โอ้จักสี่ห้ามื้อก็ได้แม่นเพราะว่า
น้ำคาบสองคาบแล้วน้ำคาบสองคาบแล้วได้อยู่
ฮะ
หิวบ่ได้ก็ไปเข้าวัดบ่เท่านั้นน้องเอ้ย
โย่ สร้างว่าอะไร
โดย
จุบเจ้า
โดยอะ
เออเว้าตลกเนาะ
น้องมาบ่ได้เอ๊ะจ้ะฝนตกเลยฝนตกเลยเลยเอ๊ะจ้ะ
เออก็นั่นแหละ
ไผลินอุ่นเลินเด้อชิงบ่จื้อดอกชิงมาก็ลืม
ก็นั่นแหละก็ ประหยัดกิน
โดย
อ้าวลูกหงายหลังบัดนี้ จักบางทีก็บ่เห็นคือกัน เพราะว่าบังพ่อได้จะหงายแนวใด
เพียง แค่โอ้ย
ขึ้นกระสอบข้าวบ่เป่าเอาแน่เป่าหัวเอา
เพียงเพียง
เออ บ่เจ็บคนเก่ง
พ่อดื้อ อ่ะซื้อ
บุญไพรินอุ่นเลินกับ ปลาโช
โอเคเดี๋ยวไปน้องเด้อเฮาสิได้จบคลิปไปส่ำนี้เนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะมาไหมนะมาพี่จะน่าลูกสิเล่นนะอ่ะนี่มาพี่เนาะ อยู่ดีมีแฮงหักแพงแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือเขา สภาพเขากับผสมประกอบขึ้นนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยทั้งผัวทั้งเมียเนาะ
อ่า
อ่ะเขาเป็นหยังอีกอันนี้
ป้ามัน
เป็นผีบ่
โอ้ยไม่เกาะไม่กิไปปูน้ำปลา
โอ้ ไปน้ำป่าไปเห็นหยังก็บ่เห็นหุ่งมันยัง
ไปหาเกิบไปเพิ่นนะเพิ่นนำมาบอกเอื้อไปหาเกิบชอย
ไปลืมเกิดไว้ในใส่
อยู่น้ำ
นั่น
พาลูกไปบูป่าบูดอนไปหาเกิบ
ไปหาหยังจะว่าไปลืมอยู่น้ำ
จักนะเพิ่น
อย่าเปลี่ยนหาน้ำอันนั้นอาน้ำต้นน้ำน้อง
ข้านสูบน้ำเลยไปโตน้ำน้องซะบ่
แม่น
อืม บะบูบะบ่ดอนไปหาเพิ่นมาบอกเอื้อยไปหาน้ำบ่
เห็นบ่บัดนี้
นี่
คือเห็นใครแต่เขาบ่ไปเนาะ
หาหาหาน้ำไปตามน้ำไหล
โอ้ยโอ้ยนี่ตำนี่นี่
ตามห้องเลย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงหักแพงแบ่งปันกันเอาสำบายดีสำบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดี